ตอนนี้ทดสอบเรื่องประตูนะครับ
เนี่ยครับคือถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยครับนี่คือผมผลักมาตรงนี้เห็นไหมครับว่าเลขหนึ่งไม่ขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมตอนเปลี่ยนเกียร์ผมไม่ได้เหยียบเบรกผมต้องกลับไปใหม่ครับแล้วเหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์เห็นไหมครับว่าเลขหนึ่งขึ้น
อ่ะ ครับ
เห็นไหม เนี่ยครับ
โอเค
เลขหนึ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ผมปล่อยเบรกแต่รถยังไม่ไป
อ่าฮะ
เพราะว่าผมไม่ได้ปิดประตูครับ
โอเค
ผมต้องกลับไปที่ N ใหม่
เอ็นใหม่
แล้วผมปิดประตูครับ
ปิดประตู
ขอคาดเข็มขัด เนี่ยครับแล้วเข้าไป หนึ่ง
ครับ
รถไปแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดว่านี่ล่ะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตู
ฮะ
แล้วปุ๊บเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วมันไม่ไป
ฮะ
แล้วเราปิดประตูปุ๊บมันจะไปเลยไหม
ลองเลยครับ
ลองครับ นั่นแหละครับนี่เปิดประตู
นี่ฮะเปิดประตู เนี่ยครับ
ไม่ไป
ครับ
ปิดประตู
ไม่ไปครับ
ก็ไม่ไปเราต้องกลับมาที่
ต้องไปที่ N
N ใหม่
แล้วก็เกียร์หนึ่ง
เรากลับมานี่ใหม่นะครับโอเคครับ
ครับ